เอาไหนรายงานตัวก่อน หนูชื่อน้องอะไรคะ
นานาจิค่ะ
อ่าน้องมัดหมี่ค่ะนะครับ
เป็นลูกใครคะ
ดูมากค่ะ
แม่ชื่ออะไรคะ
แม่อะไรนะคะ
แม่ตัวค่ะ
แม่จวนค่ะ โอ้ย
มันจะเป็นไปได้บ่คิดว่าจะเป็นไปได้ลองกันทำไมใครยังใจพี่คนไหนน้อยยังใจพี่น้องมักยี่ลีมันมีมันมามาตั้งหัวใจของน้องจนหมดเงินจนคนเกิดตกเอเล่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 เอมาห่างบนสลาย ถ้าชาติต่อไปขอให้ฮักเขามีจริง ให้ได้น้อมกิ่งน้ำไม้คือเก่าในเด้อแต่นี่เสียใจเพราะรักมากมายของเธอ จำคำน้องเด้อสัตว์นาจะสัวเด้อพี่พอแล้วชาตินี้ยับยีหัวใจพอแล้วไม่อยากได้แนวคนสัวผู้ตัวผู้ตองสิท่ามือหน้าชาติหน้าขอวอนเห็นผมยกมือขึ้นหัวพนมให้สุขโศกน้ำกันสอง ยังหักหัวใจค่อยเกิดเราเธอเกิดพ่อความเก่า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 เป็นของเขาแค่เพียงชาตินี้ชาติหน้าให้เป็นของอีนอข้างหน้ามือนิรันดร์กี่ภพกี่พานกี่ชาติกำเนิดขอให้เกิดมาของตัวอ้ายชาตินี้บายบายก็ยอมแพ้ บาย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  นอกยอมแพ้
ขอบคุณคุณยายหน่อยด้วย
ถ้าชาติต่อไปขอให้ฮักเขามีจริง ให้ได้น้องจริงน้ำอายคือเก่าในเด้อสัตว์นี่เสียใจเพราะรักมากมายของเธอ จำคำน้องเด้อสัตว์นาจะสัวเด้อพี่พอแล้วชาตินี้ยังมีหัวใจพอแล้วก็อยากได้แนวคนสัวผู้ตัวผู้ตอน ที่ลามือหน้าชาติมาขอวอนเองผมยกมือขึ้นหัวพนมให้สุข ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที จากพี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี ด้านหน้ากันละกันค่ะ เรามีสารต่อของมวลซืนด้านหน้าเวทีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะหนูชื่อน้องอะไรคะ น้องมัดหมี
เอาฟ้อนมัดหมี่น้อยฟ้อน
ดอกนี้จริงจังรอผู้ได้เห็นอีพ่อกินเหล้านางงอหน้าสาวๆคือนางสดๆยังแม่ใส่สักคนในดองเขามองเยยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำน้ำพลอยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำน้ำพลอยยากรอยยากไม่น้องอีกคนจนน้องแม่แรงใจเย็นโยขอพี่ได้รับรู้ผู้หญิงให้พอดีจนพอพี่แข็งเล่นตั้งนนยามย้อนสเซเสเดมือดึงอา ปัญหามากมายจะไรจะกันและช่างมันเราสู้ ใครใครลบหลู่เราทนเขาพ้นช่างเขา ไม่เกี่ยวมือสามโซ่ทุกอย่างมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนน้ำน้อยทำรังพอตัวแสนลำเค็ญจะเป็นละค มันได้ เฮ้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  รอบนี้เสียตัวให้ผัวเขาจ้า ตั้งแต่เสียเราก็เสียดอกเต็มเต็มตำแหน่งชูโดยไม่ได้ตั้งใจ เจ็บว่าอายมีอย่างอีกบ่ส่วนที่เขาเคยก่อจังสิลบล้างได้ สัวปันมาตัวกันในน้องผู้ชาย สัวปันนี่อยากสิโตไปนางอายต่อแลหน้าใสๆบอกออกจังได้ว่าบ่มีเมีย เสียใจเด้ จีเด้มาลองมันขนสวนเขามาเอาเลือดหัวน้องไปลังฟ้าทางเขานั่นก็ว่าบุญ เฮ็ดเรื่องวนซัวๆกับพวกเขามาเอาใจเด้เขาเฮ็ดเรื่อง เป็นแล้วคนชั่ว คนชั่วแล้วก็ยังพวกมันก็เพราะว่าพันเอิดพันเดินเขาบอกให้สันเสีย แยกกันเจ้าเรื่องเล่าๆยาวนะอย่ามีเวรมีกรรม ต่อกันในวัน นี้
คุณมาลัยรับขวัญน้องมัดหมี่จากบ้านฮักครูจูนี่ด้วยนะครับผม โอ้ขอบพระคุณแม่หน่อยคนสวยจากขอนแก่นด้วยครับ
ความหูก็เห็นมาสูงคือเขาพ่อแม่เลี้ยงด้วยเขาพ่อได้เลี้ยงด้วยยายังสัวยังดีก็หูจักดีอยู่ดอกว่า ขันไอ้บ่ตัวก็สิบ่สัวสมาบ่ได้เจตนาก็ยังสามีใคร บ่ต้องเอาเงินฟาดหัวก็แก้มาสดๆเอาพวกของทั้งขึ้นไป มาอีหลีว่าดีๆยังไว้ใจได้มันบอกให้ตัวใครเสียใจเสียตัว โย่ เป็นแล้วคนชั่ว คนชั่วแล้วก็ยังผัวพันก็บ่พันเอิดพันเดินเขาบอกให้สนเสียแยกกันเจ้าเรื่องน้อยๆยาวนะอย่ามีเวรมีกรรม
ตีมาเลตียื
ขอบพระคุณค่ะ
ดครับผม เกิดมาในรอบนี้พอๆกับคู่จุนีโตเกียวมิวสิคครับ
ครูโจนี่โตเกียวมิวสิกสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับผมเมื่อนี้เห็นศิลปินตัวหน่อยมานำเสด็จผู้ใดนี่
ฮะ
อันยืนไปแจ๊ะอยู่นี่ผู้ใดเนี่ย
น้องสาวข่อยตัว
น้องสาวตี
เออ
โอ้ยสมนาตาคือกันแท้
บ่
เออ
มันก็จะสิว่าน้องสาวติเนาะ
ที่
เสื้ออยู่บ่แม่ เสื้ออยู่เนาะเออ
เสีย
สวยงามมาก
สวยงามมากเอาในรายงานตัวก่อนหนูชื่อน้องอะไรคะ
นานาเจค่ะ
อ่าน้องมัดหมี่ค่ะนะครับผม
<laughs> ฝากน้ำแนเดอร์พี่น้องค่ะ
ครับ
นะคะเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อคืนนี้
ครับผมผู้ใดที่เขาในกลุ่มปิดไลฟ์สดสตรีมมิ่ง
นะคะเมื่อ ค่ะ
อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจะรู้ว่าน้องตัวน้อยๆนี่เป็นใครซะเด้
เออ
เอาแต่ไหนกัดขึ้นมาแล้วบอกพี่น้องชาวอำเภอไชยวานแน่ผู้น้อยๆนี่เป็นผู้ใดก่อ
หนูเป็นลูกใครคะ
ดูมากค่ะ
แม่ชื่ออะไรคะ
แม่
แม่อะไรนะคะ
แม่ตัวค่ะ
แม่จวนค่ะโอ้ยบอกคอยเคิกร้านคอยพี่น้อง
แม่จูนค่ะวสันใครอยู่บ่แม่นแม่จูนนี่
ครับ <laughs>
<laughs> นะคะขออนุญาตฝากน้องมัดหมี่ไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะติดตามในช่องอ่าทางเพจของครูจูนี่โตเกียวมิวสิกนะคะลูกสาวจูนี่
ครับ ครับ
ของจูนี่เองว่ารดกละดิเนี่ยพี่น้อง
<laughs> ถ้าอยากจอมหยุดเออ
ถ้าญาติอสูร ถ้าญาติจอมยุทธนะคะ
เออ ครับเอาในรอบนี้
<laughs> คือจังไม่ได้นัดกันมาเนาะ
<laughs> สั้นแล้ว
<laughs> ค่ะ ก็ ถือว่ามื้อนี้ได้มาเยี่ยมเยียนบ้านของพ่อ
ครับผมชาวอำเภอไชยวาน
เออเพราะว่า ชาวอำเภอไชยวานจุนนี่ก็เป็นลูกหลานพี่น้องอำเภอไชยวาน
เนาะ ครับ
นะคะพี่น้องคะชื่ออีหลีว่าจุลนีชัยวาน
ครับและการนำกุลกัดมนูนชัยวานนะครับผมนามสกุลชัยวาน
<laughs> เออ ได้นามสกุลไชยวานมาเนาะหากแต่ว่าเจ้าพี่น้องขออยู่ใส่ขอเสียงพี่น้องทั้งไชยวานเนี่ยค่ะ
เออ พี่น้องบ้านสังงวยมาบ่นอ
เอา โอ้
โอ้ยพี่น้องบ้านน้องรักดี ป้าติโทบ้านแม่นกเด้อน่ะเด้อบ้านน้องรักนั่นเด้อ
<laughs> พี่น้องข่อยขึ้นหลายเธออย่าไปยามข่อยเธอเดี๋ยวเด้อ
<laughs> เอาในรอบนี้ เป็นอย่างอ่ะ
ข่อยย่านเขานี่เราข่อยเบิด
วาย <laughs> เอาในรอบนี้ครับว่าเป็นการเสียเวลาพบปะกับศิลปินท่านต่อไปกันละกันคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ับ